สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันยามค่ำคืนนะครับวันนี้พามาที่บ่อปูนะครับ เพื่อที่จะให้อาหารปูนานะครับ สำหรับอาหารวันนี้นะครับเป็น ผลไม้นะครับก็คือ มะละกอสุกนะครับแล้วก็ผสมกับเต้าหู้นะครับ ซึ่งก็เป็นวัตถุดิบที่เราหาได้ ในสวนนะครับ ส่วนเต้าหู้ก็ ซื้อมานะ เรามีแต่ไข่แต่เราไม่ผลิตเต้าหู้ไม่ได้นะครับก็ซื้อมานะครับ ก็ จะให้สัปดาห์ละครั้งนะครับพวกอาหารเสริมเดี๋ยวจะผสมข้าวสารด้วยนะครับ แล้วก็ ไปโรยให้ปูกินนะครับ วันนี้ไม่มีอาหารสดนะครับให้ผลไม้ก่อน นี่นะครับ ข้าวสาร เป็นข้าวสารที่มันเสียแล้วนะครับเราก็เอามาให้ปูนะครับ มันขึ้นรานะครับ ก็ไม่เป็นไรปูมันกินได้อยู่แล้ว นะครับถังอาหาร แล้วก็ คลุกเคล้ามันหน่อยนิดนึงนะครับ ผลไม้นะครับกินได้หมดนะครับกล้วย นะครับ ฟักทอง มะพร้าวมะละกอ นะครับ เอาให้ปูกินได้เลยนะครับ เราเริ่มจากบ่อไหนก่อน ตอนนี้ก็เปิดสปริงเกอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ครับเพื่อนๆครับก็ กำลังเดินกัน ตุ้มเตี้ยมกันเต็มเลยนะครับ จะไว้บนบกก็ได้นะครับแล้วก็โยนใส่น้ำด้วยบางส่วนนะครับ นะครับหยิบเขาก็หยิบกินเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนนะครับ ปิดน้ำก่อนเพราะว่ามันจะเปียกเรา กินแล้วครับ โอเคครับผม โรยไว้เลยนะครับ วางไว้เป็นจุดๆนะครับในบ่อ เดี๋ยวปูเขาก็มากินของเขาเอง วางไว้เลย นี่เห็นไหมครับ วางปุ๊บก็กินเลย เต้าหู้โปรตีน พอ ตกเย็นนะครับมืดเขาก็จะออกมาหากินนะครับตามสัญชาตญาณของปูนานะครับ ตัวนี้กำลังกินจอกแหน นะครับเราก็วางไว้ตรงนี้เลยก็ได้ ให้เขากินนะครับ การเลี้ยงปูนานะครับ มันจะดีตรงที่มัน ประหยัด เรื่องอาหารนะครับเพราะว่าการทำเกษตรนะครับ หลายอย่างเลยนะครับเราไปพึ่ง ต้นทุนนะครับเราไปหมดกับต้นทุนอาหารนะครับ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหมูเป็ดไก่นะครับไก่ไข่ นะครับ ถ้าเราสามารถลดต้นทุนเรื่องอาหารได้นะครับ เกษตรกรถ้าที่ทำการเพาะเลี้ยงพวกนี้ก็จะได้กำไรเยอะนะครับ แต่ว่าเราไปผูกขาดกับเรื่องอาหารนะครับดังนั้น ถ้าเราทำอาหารได้เองลดต้นทุนได้นะครับ มันก็จะช่วยประหยัดนะครับ โดยเฉพาะ อย่างที่เราเนี่ยเลี้ยงปูนาอยู่นะครับ เราก็จะเซฟเรื่องต้นทุนเพราะว่าปูนา กินอาหารได้ หลากหลายนะครับ ทั้งข้าวสารข้าวเปลือกกล้วย ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เรา สามารถหาได้ ใน ท้องถิ่นของเรานะครับ ใส่จะไม่พอกันมั้งเต้าหู้ ต้องไปหามาเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ปูก็กำลังกินอาหารนะครับ เดี๋ยวเปิดสปริงเกอร์ ตัวนี้ก็กำลังจะลงน้ำนะครับ ออกจากรูออกจากที่ กำบังก็จะออกมากินอาหาร โอ้โห กินมะละกออร่อยเลยนะ นี่นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ปูนานะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ประหยัดเรื่องอาหารนะครับ เราก็จะมี ผลกำไรนะครับ โอเคครับเพื่อนครับ เดี๋ยววันนี้ พามาดูการให้อาหารนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาหารเสริมนะครับ เรามีให้ วันเว้นวันเลยยิ่งดีนะครับ ถ้าท่านใดที่สะดวกก็สามารถให้ได้เลยวัน ให้เป็นวันเว้นวันนะครับ กับอาหารหลัก นะครับนี่นะครับเขาก็จะมากินอาหารนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็อย่าลืมเปลี่ยนน้ำนะครับ โดยเฉพาะอาหารสดนะครับ เพราะว่าน้ำอาจจะเน่าเสีย นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องออกซิเจนในน้ำนะครับ ไม่เพียงพอนะครับ การลอกคราบก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ปูก็ อาจจะตายนะครับ ก็เริ่มออกมานะครับเริ่มออกมาบางตัวก็ หาอาหารบนพื้นดินนะครับกินต้นหญ้า กินผักตบรากผักตบนะครับ พวกสลายอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ